สวัสดีครับ รายการท้าชนครับ และในวันนี้ผมนำลำโพงทั้งสองรุ่นที่ราคาต่างกันเกือบเท่าตัวมาท้าชนกันให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ซึ่งตัวแรกนั่นก็คือ TOZO PA1 ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Tribit Stormbox Flow ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับโดยราคาที่แตกต่างกันแต่รูปร่างรูปทรงนั้นค่อนข้างคล้ายกันและกำลังวัตต์ก็คล้ายกันอีกด้วยครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผมนำทั้งสองตัวนี้มาท้าชนกันเพื่อนๆดูในวันนี้นะครับ ซึ่งหัวข้อหลักที่ผมจะนำมาท้าชนกันก็มีทั้งหมด สาม หัวข้อดังนี้ครับ ก็คือเรื่องของสเปค ดีไซน์ และคุณภาพเสียงครับ ซึ่งก่อนจะไปรับชมกันเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งที่ช่องของผมไว้ก่อนด้วยนะครับ สเปค และอันดับแรกสุดเรามาเริ่มที่เรื่องของสเปคกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ดูตารางเปรียบเทียบไปแบบนี้จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ เริ่มที่เรื่องของบลูทูธนะครับ TOZO PA1 จะเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ส่วน Tribit Stormbox โฟร์ จะเป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม ครับ ด้านกำลังขับครับ TOZO PA1 อยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ ส่วน Stormbox โฟร์ อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ครับ การกันน้ำครับ PA1 จะได้เป็น ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ครับ ส่วน Stormbox โฟร์ จะเป็น ไอ พี หกเจ็ด ด้านไมโครโฟนตรงนี้ PA1 เหนือกว่าครับ เพราะว่ามีไมโครโฟนมาให้ในตัวด้วย ส่วน Stormbox โฟร์ ไม่มีครับ แบตเตอรี่ครับ PA1 ให้มา สี่พัน มิลลิแอมป์ส่วน Stormbox โฟร์ ให้มา สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์ระยะเวลาในการใช้งานนะครับก็ตามแบตเตอรี่เลยนะครับ PA1 จะใช้ได้ประมาณ สิบสองถึงยี่สิบห้า ชั่วโมงครับ ส่วน Stormbox โฟร์ จะได้ถึง สามสิบ ชั่วโมง ส่วนทางด้านฟีเจอร์อื่นๆนะครับ PA1 จะสามารถปรับ อี คิว ได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับแอปได้ครับ ส่วน Stormbox โฟร์ นั้นก็สามารถปรับ อี คิว และเชื่อมต่อกับแอปได้เช่นกัน แต่จะมีเพิ่มเติมมาคือสามารถใช้งานเป็น Stereo Mode หรือว่า Party Mode ได้ในกรณีที่มี สอง เครื่องขึ้นไปนะครับถ้าจะให้ผมฟันธงในเรื่องของสเปคนะครับ ผมขอฟันให้ Tribit Stormbox Flow แบบไม่ต้องสงสัยเลยครับ ทั้งกำลังขับที่มากกว่าเอ่ยบลูทูธเวอร์ชันที่ใหม่กว่าเอ่ยรวมไปถึงระดับมาตรฐานการกันน้ำที่ให้มาดีเลยทีเดียวครับ ที่สำคัญใช้งานได้นานกว่า PA1 แบบเท่าตัวเลยนะ ซึ่งแน่นอนครับ ในลูกเล่นที่สามารถเชื่อมต่อลำโพงหลาย ๆ เครื่องไม่ว่าจะเป็น Stereo Mode หรือ Party Mode ก็เป็นลูกเล่นที่สำคัญที่ทำให้ Tribit Stormbox Flow ชนะไปในเรื่องของสเปคตรงนี้นะครับ เรื่องสเปค Tribit Stormbox Flow ฟันธง ดีไซน์ ในส่วนของดีไซน์นะครับ เราเริ่มกันที่ TOZO PA1 กันก่อนเลยครับ TOZO PA1 เป็นลำโพงพกพาขนาดเล็ก ดอกลำโพงด้านเดียว เป็นแบบตะแกรงเหล็กสีดำดูพรีเมียม ตัวลำโพงเป็นสีดำ วัสดุทำจากพลาสติกแข็ง ด้านข้างขวามีรูสำหรับคล้องสายที่พกพาไปได้ทุกที่ ด้านข้างซ้ายมีรูเสียบสายชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C ตัวกล่องลำโพงออกแบบดีไซน์มาให้สามารถตั้งหรือนอนได้ มีโลโก้ TOZO อยู่ตรงกลางดอกลำโพง ดูเท่และสุขุมมากๆครับ ด้านหลังลำโพงมียางกันลื่นสี่มุมมาให้ด้วยสำหรับกันลื่น และในส่วนข้างบนนะครับ เป็นปุ่มฟังก์ชันการใช้งานลำโพง มีปุ่มเปิดปิด ปุ่มบลูทูธ ปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่มหยุดเพลง เล่นเพลง หรือรับสาย และปุ่มปรับ อี คิว ครับ มาต่อกันที่ Tribit Stormbox Flow นะครับ เป็นลำโพงพกพาขนาดเล็ก ดอกลำโพงด้านเดียว แผงด้านหน้าลำโพงมีรูขนาดเล็กๆ กระจายอยู่ที่แผงพลาสติกด้านหน้าลำโพง ลำโพงเป็นสี Shady Place ที่จัดอยู่ในกลุ่มสีเทา วัสดุทำจากพลาสติกที่แข็งแรงทนทาน ด้านข้างขวามีรูสำหรับคล้องสายพกพาไปได้ทุกที่ ด้านซ้ายมีรูเสียบสายชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C สำหรับลำโพงมีผ้ายางกันลื่น มีขาตั้งมาให้ทั้งสองด้าน ที่ด้านหลังและด้านข้างมีโลโก้ Tribit อยู่ตรงกลางดอกลำโพง ดูเรียบๆ ในส่วนข้างบนเป็นปุ่มควบคุมฟังก์ชันการใช้งาน ได้แก่ปุ่ม power ปุ่ม Bluetooth ปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียง ปุ่มเล่นเพลงหยุดเพลง ปุ่มปรับ อี คิว และปุ่มสำหรับสเตอริโอหรือ Party Mode ครับ ในด้านดีไซน์นี้นะครับ ผมขอฟันธงให้ TOZO PA1 ตัวนี้เลยนะครับ เนื่องด้วยดีไซน์ที่เรียบง่ายทันสมัย ถือได้สบายมือ แถมปุ่มฟังก์ชันนี้ให้มาครอบคลุมมากๆ เข้าใจง่ายครับ ผมเลยยกให้ TOZO PA1 ชนะในส่วนของดีไซน์ตรงนี้ไปนะครับ คุณภาพเสียง แน่นอนนะครับ อันดับแรกเราไปฟังเสียงจริงจากลำโพงทั้งสองรุ่นนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ
เธอครั้งสุดท้าย ตอนที่ดูรูปถ่ายและเมื่อหลับตาครั้งใดยังเห็นเธอ ก็เธอในฝัน ฉันน้ำตาล้นเอ่อสุขเพียงได้เจอในจินตนาการ เธอครั้งสุดท้าย ตอนที่ดูรูปถ่ายและเมื่อหลับตาครั้งใดยังเห็นเธอ ก็เธอในฝัน ฉันน้ำตาล้นเอ่อสุขเพียงได้เจอในจินตนาการ
La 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 la.
I don't know why people go and it's a shame. And it's usually the people that say they never change. That's when you told me that the storms will come. La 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 la. I don't know why people go and it's a shame. And it's usually the people that say they never change. That's when you told me that the storms will come.
Hey, hey. Oh yeah. F H E O. Okay, Y O, okay. Yeah.
เมื่อก่อนผมเคยร้ายร้ายร้าย bad boy ก็ดูคล้ายคล้ายคล้ายก็อยู่ลอง look into my eyes สาบานให้ตายตายตายเป็นแต่บทผู้ร้ายร้ายร้ายแต่ตอนนี้เป็นเสือสิ้นลาย You look into my eyes สาบานให้ตายตายตาย
ฉันผ่านมาหมดแล้วฉันนี่โคตรจะสุดแล้วแต่ตอนนี้อยากจะหยุดแล้วไม่อยากมันวุ่นวายเมื่อก่อนเจ้าชู้วันนี้ยอมแต่เลิกหมด Hey, hey. Oh yeah. F H E O. Okay, Y O, okay. Yeah.
เมื่อก่อนผมเคยร้ายร้ายร้าย bad boy ก็ดูคล้ายคล้ายคล้ายก็อยู่ลอง look into my eyes สาบานให้ตายตายตายเป็นแต่บทผู้ร้ายร้ายร้ายแต่ตอนนี้เป็นเสือสิ้นลาย You look into my eyes สาบานให้ตายตายตาย
ฉันผ่านมาหมดแล้วฉันนี่โคตรจะสุดแล้วแต่ตอนนี้อยากจะหยุดแล้วไม่อยากมันวุ่นวายเมื่อก่อนเจ้าชู้วันนี้ยอมแต่เลิกหมดแล้ว
ว้าว หลังจากที่ได้ฟังกันแล้วนะครับ ผมขอฟันธงในแต่ละย่านของ สอง ตัวนี้ไปเลย วัดกันไปเลยว่า สอง ตัวนี้ย่านไหนใครทำให้ดีกว่ากันครับ เริ่มที่ย่านเสียงเบสครับ ผมฟันธงให้ Tribit Stormbox Flow ครับ เนื่องจากเสียงเบสที่เป็นลูกกลมมีขนาดกลางๆ กระชับ เคลียร์ชัด มีความกระหึ่มพอสมควร เนื้อเสียงเบสอิ่มมาเต็ม ให้ความรู้สึกหนาเล็กน้อย และเก็บตัวได้ดีสมชื่อรุ่น Stormbox จริงๆ ครับ ส่วนย่านกลางยังเป็นตัวเดิมครับ Tribit Stormbox Flow แน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่าเสียงกลางเด่นพุ่งมีความคมชัดเจน เสียงร้องพุ่งออกมาทางด้านหน้าเลยครับ เนื้อเสียงมีความอุ่นๆกลมกล่อมกำลังดี หางเสียงค่อนข้างคมชัด ทั้งเสียงร้องและเสียงเครื่องดนตรี ถือว่าเป็นย่านที่เด่นที่สุดของลำโพงตัวนี้เลยก็ว่าได้ครับ มาที่ย่านเสียงสูงครับ ตอนนี้เปลี่ยนมือมั่งครับ ผมฟันธงให้ TOZO PA วัน เพราะทำเสียงออกมาได้ใสชัดเจน เคลียร์เก็บตัวได้ดี ถือว่าเป็นลำโพงที่ทำออกมาสำหรับย่านเสียงนี้โดยเฉพาะเลยก็ว่าได้ครับ ยิ่งฟังยิ่งเพลิน ฟังง่าย ปลายเสียงใสน่าฟัง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ TOZO PA1 ชนะในย่านนี้ไปครับ และสุดท้ายด้านเวทีเสียงครับ ผมฟันธงให้ TOZO PA1 อีกเช่นกัน นั่นก็เพราะว่าเสียงกลางที่ไม่หนักหน่วงเกินไป และแหลมสูงช่วยให้เสียงชัดเจน เคลียร์มากขึ้น เบสที่ออกมาเป็นลูกกลมๆปานกลาง ไม่มากจนกลืนย่านกลางและย่านสูงจนเกินไปครับ นั่นจึงเป็นข้อดีที่ทำให้เวทีเสียงออกมาได้กระจ่างใสดีมาก จนชนะไปในหัวข้อนี้ครับ แต่ถ้าจะให้ผมสรุปโดยรวมเกี่ยวกับแนวเสียงนี้นะครับ ผมฟันธงให้ Tribit Stormbox โฟร์ แล้วกันครับ ที่ชนะไปด้วยนี้นะครับ เพราะเนื่องจากพลังเสียงที่ให้มาทรงพลังกับกำลังขับ ยี่สิบห้า วัตต์ เบสมี Impact ดี เก็บตัวเร็ว กลางก็มาเด่น ฟังได้อย่างนุ่มนวล มาครบทั้งเสียงร้องและเสียงเครื่องดนตรีครับ ส่วนเสียงแหลมก็ชัดออกมาแนวโทนอุ่นๆครับ เรียกได้ว่ามาครบทุกย่านเสียงเลย แต่ทั้งนี้ต้องเรียกว่าลำโพงทั้งสองตัวมีดีคนละอย่างนะครับ ผมสรุปข้อดีของลำโพงแต่ตัวให้ฟังอีกทีแบบนี้ละกันครับ Tribit Stormbox โฟร์ เสียงเบสเคลียร์ชัด กระหึ่ม Impact ดี เสียงกลางก็เด่นพุ่ง มีความคมชัดเจน เสียงสูงรายละเอียดก็เก็บได้ดี ถึงเบสจะหนักมากๆ แต่ก็ยังมีความคมชัดใสในย่านเสียงกลางอยู่ แนวเพลงที่เหมาะกับเขาเลยครับก็คือร็อก อี ดี เอ็ม ฮิปฮอป อิเล็กทรอนิกส์ และแจ๊สครับ ส่วน TOZO PA1 ก็ทำออกมาได้ดีเช่นเดียวกัน เบสออกมาเป็นลูกไม่มาก พอเป็นพิธี เสียงกลางก็ทำได้คมชัดใส พอเป็นย่านเสียงแหลมและเวทีเสียงก็ทำออกมาได้อย่างสดใสเคลียร์กระจ่างทุกมิติเลยครับ ซึ่งแนวเพลงที่เหมาะกับเขาก็เช่นพวกป๊อป อาร์ แอนด์ บี โฟล์ก อะคูสติก ฟังใสๆ ฟังได้ง่าย ฟังได้เรื่อยไม่เบื่อเลยครับ ให้คะแนน ผมขอให้คะแนนลำโพงทั้งสองรุ่นนี้ด้วยคะแนนเต็ม ห้า ใน สาม หมวดหมู่ที่ผมพูดในตอนต้นนะครับ คือสเปคดีไซน์และแนวเสียงครับ ดูตารางนี้ประกอบไปแล้วกันนะครับ ในส่วนของสเปคครับ TOZO PA1 ได้ สี่ คะแนน ส่วน Tribit Stormbox โฟร์ ได้ไป ห้า คะแนนเต็มเลยครับกลับกันในด้านดีไซน์ครับ TOZO PA1 ผมให้ที่ ห้า คะแนนเต็มครับ และ Tribit Stormbox โฟร์ ลดลงมาเหลือ สี่ คะแนนครับ ในคุณภาพเสียงต้องบอกว่าสูสีกันนะครับ ซึ่ง Tribit Stormbox โฟร์ เฉือนไปนิดเดียวที่ สี่จุดห้า คะแนนครับ ส่วน TOZO PA1 ได้ไปที่ สี่ คะแนน สรุปคะแนนโดยรวมแล้วนะครับ TOZO PA1 ได้ไป สิบสาม คะแนน และ Tribit Stormbox โฟร์ ได้ไป สิบสามจุดห้า คะแนนครับ เรียกได้ว่าเฉียดชิวชิวเฉียดกันนิดเดียวเท่านั้น นั่นแหละครับสำหรับศึกท้าชนกันระหว่าง TOZO PA1 และ Tribit Stormbox โฟร์ ทำออกมาได้ถือว่าสูสีกันมากเลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าราคาจะต่างกันค่อนข้างมากก็เถอะ คือต้องบอกว่ามันดีกันไปคนละแบบนั่นเองครับ ซึ่งผลท้าชนโดยรวมในวันนี้ ผมขอยกให้ Tribit Stormbox โฟร์ เป็นผู้ชนะไปละกันนะครับ เพราะในเรื่องของสเปคและคุณภาพเสียงที่มีกำลังขับวัตต์ที่มากกว่า รวมถึงคุณภาพเสียงก็เต็มอิ่มแน่นเบสหนักกลางแน่นจริงๆครับเฉือนคม TOZO PA1 ไปนิดหน่อยเท่านั้นครับ เพราะตัวนี้จะมีจุดเด่นอยู่ในย่านของเสียงสูงและเวทีเสียงครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หากใครชื่นชอบย่านเสียงแหลม ฟังง่ายฟังเพลิน ราคาสบายกระเป๋ามากกว่า TOZO PA1 ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีม มากๆเลยเช่นกันครับ และสุดท้ายนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังมองหาลำโพงสักตัวหนึ่งที่พกพาไปใช้ได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการไปตั้งแคมป์หรือจัดปาร์ตี้เล็กๆ ผมก็ขอฝากลำโพงสองรุ่นนี้ไว้เพื่อนๆพิจารณาด้วยแล้วกันนะครับ เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับ วันนี้รายการท้าชนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ซ้ายก็ดี ขวาก็ดี โอ้ดีไปหมดเลย